สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 2 เมษายน 2568 ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 18:12 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเคพีชามาโอลีนายกรัฐมนตรีเนปาลและนางราดิกาสากยะภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล การเดินทางมาเยือนประเทศไทยของนายกรัฐมนตรีเนปาลครั้งนี้ถือเป็นการเยือนอย่างเป็นทางการครั้งแรกนับตั้งแต่ประเทศไทยกับเนปาลสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อปี 2502 และเป็นโอกาสอันดีที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ร่วมหารือกันเพื่อยกระดับความร่วมมืออย่างรอบด้านในหลายสาขาโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนเกษตรกรรมสาธารณสุขการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมบริการ การผลักดันความร่วมมือด้านการศึกษาและการให้ทุนการศึกษาตลอดจนสนับสนุนสินค้าเกษตรรวมถึงแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาและผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของทั้งสองประเทศและความร่วมมือภายใต้กรอบพหุภาคี เวลา 18:42 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายโอกาสเตพลกุลอุปนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศพร้อมครุยวิทยาฐานะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเครื่องทรงสามฤดูชนิดทองคำแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระปรีชาสามารถด้านวิศวกรรมการบินและอากาศยานทรงสนพระราชหฤทัยในการศึกษาหาความรู้ทางด้านทฤษฎีวิชาการและการฝึกปฏิบัติด้านการบินในหลายหลักสูตรทรงพระวิริยะอุตสาหะในการศึกษาเพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์พร้อมทั้งทรงถ่ายทอดความเชี่ยวชาญด้านการบินในระดับสูงแก่นักเรียนการบินตลอดจนทรงจัดทำหลักสูตรการบินทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินแก่กองทัพอากาศอย่างต่อเนื่องและทรงมุ่งมั่นที่จะใช้ความรู้และพระปรีชาสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎรอีกทั้งยังทรงสนพระราชฤทัยในการฝึกบินตามหลักสูตรการบินพาณิชย์ทรงได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอกจากกรมการขนส่งทางอากาศ กับทรงได้รับใบอนุญาตครูฝึกภาคอากาศและผู้ตรวจสอบนักบินสำหรับเครื่องบินพาณิชย์ ทรงใช้พระปรีชาสามารถด้านการบินในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและปฏิบัติพระราชกรณียกิจในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศจึงนับได้ว่าทรงเป็นแบบอย่างของนักบินที่มีความรู้ประสบการณ์และความชำนาญทางการบินและทรงอุทิศพระองค์เพื่อความก้าวหน้าของวงการการบินไทยมาโดยตลอด เวลา 19:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำนายทหารชั้นนายพลจำนวน 946 นายและนายตำรวจชั้นนายพลจำนวน 179 นายรวมจำนวน 1,125 นายที่ได้รับพระราชทานยศประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณโอกาสนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่นายทหารและนายตำรวจชั้นนายพลเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้มาพบกับ นายทหารและนายตำรวจ ชั้นนายพล ในโอกาสที่มาถวายสัตย์ปฏิญาณตนในวันนี้ การที่ได้เลื่อนยศเป็นนายพลนั้น แสดงให้เห็นว่า ท่านมีศักยภาพที่จะปฏิบัติงาน ในตำแหน่ง ที่มีความรับผิดชอบสูง และมีความสามารถ ในการบังคับบัญชา หมายความว่า ท่านจะต้องบังคับบัญชา ด้วยความเฉลียวฉลาด และสุจริตเที่ยงธรรม ให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ได้เห็นเป็นตัวอย่าง และประพฤติตาม ด้วยความเต็มใจยินดี ในขณะเดียวกัน เมื่ออยู่ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชา ท่านก็ต้องยึดถือปฏิบัติตามคำสั่งที่ถูกต้องเป็นธรรม เพื่อให้บังเกิดประโยชน์แก่งานและประเทศชาติ จึงขอให้ทุกท่านตั้งใจประพฤติปฏิบัติงาน ให้สมกับที่มียศตำแหน่งอันสำคัญนี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน และขออำนวยพรให้มีความสุขสวัสดีโดยทั่วกัน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน 2568 วันนี้เวลา 8:08 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าวาสุกรี พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมปศุสัตว์และข้าราชการกรมปศุสัตว์เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโคจำนวน1คู่สำหรับทรงปล่อยชีวิตเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมประมงพร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน 9 ชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาชะโอนและปลาเทพารวม 590,000 ตัวเพื่อทรงปล่อยเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ เวลา 8:31 น.เสด็จออกณสนามหญ้าหน้าพระตำหนักใหม่วังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายนกเขาชวา 71 ตัวเพื่อทรงปล่อยเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ จากนั้นเสด็จออกทรงออกรับแจกันดอกไม้พระราชทานและของขวัญพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณ โปรดให้เชิญแจกันดอกไม้และของขวัญไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระปรีชาสามารถหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านอักษรศาสตร์และดนตรีไทย ทรงนำมาใช้ในการอนุรักษ์ ส่งเสริม และอุปถัมภ์ด้านศิลปะวัฒนธรรมของประเทศ จากพระราชกรณียกิจในด้านศิลปะวัฒนธรรมนี้ จึงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาว่า เอกอัครราชูปถัมภก มรดกวัฒนธรรมไทย และวิสิตศิลปิน นอกจากนี้ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการทางด้านการศึกษา การพัฒนาสังคม และสุขภาพอนามัย ทรงมีโครงการในพระราชดำริส่วนพระองค์หลายโครงการที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาการขาดสารอาหารของเด็กในท้องถิ่นทุรกันดารและพัฒนามาสู่การให้ความสำคัญทางด้านการศึกษา เพื่อการพัฒนาราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เวลา 15:04 น.เสด็จพระราชดำเนินไปอาคาร 60 พรรษาราชสุดาสมภพ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สำนักพระราชวังสนามเสือป่า ทรงเป็นประธานในงาน เทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา พุทธศักราช 2568 ซึ่งสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาร่วมกับโรงเรียนจิตรลดาและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และเครือข่ายของสถาบันจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยโดยอาราธนาพระธรรมกถึกจากวัดต่างๆที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมและมีความสามารถด้านการเทศมาแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกทั้ง 13 กันให้ครบถ้วนภายใน 1 วันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเพื่อให้ได้อานิสงส์สูงสุดและเพื่อเชิดชูบูชารักษาประเพณีการเทศมหาชาติให้คงอยู่สืบไป ทั้งนี้การเทศมหาชาติเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและน้อมรำลึกถึงมหาบารมีในพระมหาชาติซึ่งเป็นพระชาติสุดท้ายก่อนที่จะประสูติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำหรับพระธรรมเทศนามหาชาติที่ทรงสดับในครั้งนี้คือกันที่ 8 กันกุมารมีพระครูวินัยทรกิติศักดิ์โคตมะสิทโสสศรียวนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นผู้แสดงพระธรรมเทศนากล่าวถึงพระเวสสันดรทรงให้ทานโอรสและธิดาแก่เฒ่าชูชก อานิสงส์ของกันนี้จะได้ไปบังเกิดในสวรรค์6ชั้นในสมัยพระศรีอริยเมตไตรมาอุบัติก็จะได้พบศาสนาของพระองค์ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญอธิการบดีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาอ่านกลอนถวายพระพรชัยมงคลผู้แทนนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาอ่านกลอนถวายพระพรชัยมงคลเป็นภาษาต่างๆรวม6ภาษานักเรียนนักศึกษาคณะผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรสถาบันร่วมขับร้องเพลงเทพของไทยและร่วมถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดามาโดยตลอด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2568 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาเทพรัตน์รัตนมณีของแผ่นดินตอนที่ 3 แสงแห่งความหวังส่องนำปวงประชา
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงอุทิศพระองค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยมานาน 45 ปี พระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติมิได้จำกัดอยู่เพียงการศึกษา หากแต่ครอบคลุมถึงสาธารณสุข โภชนาการ และการสร้างอาชีพอย่างยั่งยืน ในระยะแรกทรงจัดตั้งโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนผู้ยากไร้ในชนบท โดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาพอนามัย และแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการ ทรงตระหนักว่าเด็กจะเรียนหนังสือได้ไม่ดี ถ้าท้องหิวหรือเจ็บป่วย จึงทรงริเริ่มโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในปี 2523 ทรงส่งเสริมให้โรงเรียนตชด.และชุมชนรอบโรงเรียนทำเกษตรแบบอินทรีย์อิงวิถีธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีปลูกพืชผักปลอดภัยและเลี้ยงสัตว์ ผลผลิตที่ได้บริโภคในครัวเรือนและแบ่งปันกันเพื่อโภชนาการที่ดี หลังจากนั้นทรงขยายงานพัฒนาในด้านอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งขยายพื้นที่การดำเนินงานครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ หนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญคือการวางรากฐานเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมพัฒนาสู่เกษตรกรรมแบบยั่งยืน นอกจากเรื่องดินและน้ำที่เป็นปัจจัยหลักแล้ว การมีพันธุ์พืชที่ดีให้เกษตรกรปลูกก็เป็นเรื่องสำคัญมาก โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจึงถือกำเนิดขึ้นในปี 2552 เพื่อผลิตพืชสายพันธุ์ดีสะสมสำรองไว้เป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่เกษตรกรทั่วประเทศ ภายหลังได้ขยายการพัฒนาไปยังพื้นที่หน่วยทหารเกิดเป็นโครงการทหารพันธุ์ดีแหล่งผลิตพันธุ์สัตว์และพันธุ์ผักพระราชทานสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ประเทศชาติพึ่งพาตนเองได้ทั้งในยามปกติและในยามที่เกิดวิกฤตภัยพิบัติต่างๆ การส่งเสริมให้คนทุกเพศทุกวัยมีทักษะด้านอาชีพเป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่สะท้อนให้เห็นถึงพระวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ทรงสนับสนุนให้ปราชญ์ชาวบ้านและผู้เชี่ยวชาญงานอาชีพแขนงต่างๆช่วยถ่ายทอดความรู้สู่คนรุ่นหลัง ซึ่งนอกจากจะเป็นการสืบสานสิ่งดีๆที่มีอยู่เดิมแล้ว ยังช่วยให้คนมีงานทำพึ่งพาตนเองได้ มีร้านภูฟ้าและร้านพัดพัดที่ก่อตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริและอีกหลายร้านค้าในพระองค์รับซื้อผลิตภัณฑ์งานฝีมือท้องถิ่นไปจัดจำหน่าย เพื่อนำรายได้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนโครงการต่างๆตามพระราชดำริต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ยังทรงตระหนักถึงปัญหาการเข้าถึงบริการสาธารณสุขของประชาชนในถิ่นทุรกันดาร จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งหน่วยแพทย์พระราชทานในปี 2532 ออกปฏิบัติงานทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปในถิ่นทุรกันดาร เพื่อตรวจรักษานักเรียนและประชาชนที่เจ็บป่วยโดยไม่คิดมูลค่า ในปี 2558 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล สนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่ห่างไกล จัดหาอุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ส่งเคราะห์ผู้ป่วยที่เดือดร้อนให้มีสุขภาพดีอยู่ในสังคมและชุมชนที่ปลอดภัยมีความสุข นอกจากนี้ยังทรงจัดการให้มีศูนย์โปรตอนบำบัดแห่งแรกในประเทศไทย ที่ศูนย์โปรตอนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และเป็นแห่งแรกในอาเซียน ช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งมีชีวิตยืนยาวขึ้น แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงวิริยะอุตสาหะ ส่งเสริมให้คนไทยเข้าถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย มีโอกาสรับการรักษาที่ดีที่สุดและเข้าถึงง่ายที่สุด พระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และน้ำพระราชหฤทัยที่เต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตา ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นดังแสงแห่งความหวังของปวงชนชาวไทย
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็งพระราชทานแก่นักศึกษาสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เป็นครั้งที่ 4วันนี้เวลา 12:30 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปห้องประชุมใหญ่ชั้น 2 อาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทรงบรรยายพิเศษเรื่องกลไกการเกิดโรคมะเร็งพระราชทานแก่คณาจารย์นักวิจัยและนักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกชั้นปีที่ 1 และ 2 ของสาขาวิชาพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมและวิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์อนามัยสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 4 ในหัวข้อกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคตซึ่งขณะนี้มีการค้นพบการรักษาแนวใหม่ในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดด้วยเซลล์บำบัดที่อาศัยหลักการทางภูมิคุ้มกันโดยการนำเม็ดเลือดขาวชนิดทีเซลล์ของผู้ป่วยมาดัดแปลงพันธุกรรมจนได้นวัตกรรมที่เรียกว่าคาทีเซลล์ซึ่งเป็นความก้าวหน้าล่าสุดในการพัฒนาการรักษาแนวใหม่พบว่าได้ผลดีในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาใดๆสูงถึง50% ถึง 80% นอกจากนี้ได้รับการยอมรับจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาให้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและมะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิดทั้งในเด็กและผู้ใหญ่หากแต่ยังเกิดผลข้างเคียงในกลุ่มผู้ป่วยดังกล่าวอยู่ และในปัจจุบันมีการค้นคว้าหาแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาและกระบวนการยับยั้งการเกิดผลข้างเคียงเพื่อให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในอนาคตมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้องค์ความรู้เรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออองโคจีเนซิสเป็นการสร้างพื้นฐานความเข้าใจตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นจนถึงการพัฒนายาที่มีคุณสมบัติเฉพาะอย่างหลากหลายจะนำไปสู่การรักษาแบบมุ่งเป้าซึ่งเป็นความหวังที่จะทำให้การรักษาโรคมะเร็งมีประสิทธิภาพผู้ป่วยมีอายุยืนยาวขึ้นหรือทำให้หายขาดจากโรคสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกครั้ง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีประจำปี 2568 วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2568 โดยปีนี้อยู่ระหว่างดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นกว่า 200 โครงการในพื้นที่บริการจังหวัดจันทบุรีระยองและตราดรวม 60 หมู่บ้าน 63 ชุมชนและ 100 โรงเรียนนอกจากนี้ยังได้รับฟังการบรรยายสรุปแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากคณบดีทั้ง 10 คณะและการขับเคลื่อนกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยทั้งในระดับส่วนกลางและรายคณะ ในช่วงบ่ายองคมนตรีลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีณศูนย์บริการทางสังคมแบบมีส่วนร่วมสำนักงานเทศบาลเมืองท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีประกอบด้วยโครงการยกระดับวิสาหกิจชุมชนโครงการเพิ่มศักยภาพชุมชนซอฟต์พาวเวอร์บนฐานอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นโครงการศึกษานวัตกรรมการเพาะฟักสัตว์น้ำเศรษฐกิจกลุ่มชุมชนเขาสำเภาคว่ำและโครงการยกระดับการจัดการเรียนรู้สาระวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ออกหน่วยแพทย์พระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่จังหวัดชัยภูมิ วันนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าใหญ่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยนายแพทย์อดิศรบุญญาภิบาลผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เชิญกระเป๋ายาพระราชทานจำนวน 500 ชุดไปมอบแก่ประชาชนเป็นการดูแลสุขภาพอนามัยและความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ยากไร้ให้มีโอกาสเข้าถึงการตรวจรักษามีประชาชนไปรับบริการ 791 คนนอกจากนี้ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและผู้พิการ 3 รายเพื่อมอบกระเป๋ายาพระราชทานเป็นกำลังใจเป็นการสร้างโอกาสในการเข้าถึงการดูแลสุขภาพอย่างเท่าเทียม เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1-3 เมษายน 2568และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึงวันที่ 3 เมษายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรมสวัสดีค่ะ